ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องศิลปินรถไถครับ เดี๋ยววันนี้เราอยู่กับเครื่องอัดฟางครับ นี่ครับหลังจาก เกี่ยวข้าวไปแล้ว อันนี้น่าจะเกี่ยวไปแล้วว่าประมาณสองอาทิตย์ครับ ก็ อันนี้รู้สึกว่าจะอัดให้ลูกค้า อยู่กับเจ้าคูโบต้าเครื่องอัดฟางครับ เอช บี หนึ่งสามห้าครับ บล็อกนี้น่าจะประมาณเมตรนี่นะครับเมตรสิบเมตรยี่สิบ โอ้ ผม ไม่เคยถ่ายนะครับรถอัดฟางนี่รู้สึกว่าเสียงดังใช้ได้เลย มาดูตรง อืม ขับเคลื่อนด้วยคูโบต้า แอล สี่ ห้าศูนย์แปด บี ไอ ครับ โอ้ตัวนี้นี่กลายเป็นตำนานไปแล้วครับพี่น้อง โอ้อาจจะมีปัญหานิดหน่อยครับ <laughs> ยอยนี่ยาวโอ้เกือบ ประมาณเมตรห้าสิบได้มั้งเนี่ย ตัวนี้เนาะ นี่ครับอีกหนึ่งอาชีพครับผมที่รายได้ดีครับ เปลี่ยนเศษฟางให้เป็นทองคำครับผม แถวนี้ไม่รู้ว่า ฟางนี่ก้อนเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วที่อื่นเท่าไหร่บ้างแล้วเนาะปีนี้ยังไม่รู้เลยครับ โอ้ดีครับ ออกมาเป็นก้อนเลยครับพี่น้อง อ้าว เออ ฟางดีครับบอกว่าฟางหนาดี วิ่งเร็วไม่ค่อยได้เหรอ เออวิ่งเร็วไม่ค่อยได้ครับ <laughs> วิ่งเร็วไม่ค่อยได้เลย อันนี้เป็นข้าว เออ เป็นข้าวขอกอ อะไรนะ สองสองนี่แหละเนาะเคยถามเจ้าของนาอยู่ ข้าวนี่อายุประมาณ สี่เดือน เพราะว่าทำทีหลังผมนี่ได้เกี่ยวก่อนผมครับเป็นนาแปลงนี้ ส่วนที่มาไถก็เป็น แอล สี่ห้า เหมือนเดิมครับแต่ไม่ใช่แค่นี้เป็นอีกคันหนึ่ง ที่มาไถให้เนาะ นี่ครับดูฟางครับ เครื่องนี้ก็หลายปีแล้วนะครับ อันนี้เจ้าของเดียวกับ คูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี ครับที่ผมไปถ่ายมา อืม อ๋อ นี่ครับ อัดแล้วตัดด้วย เนี่ยเชือกอยู่ข้างล่าง เออ ระบบดีครับผม นี่เป็นคลิปแรกเลยนะครับสำหรับช่องผมเนาะที่เกี่ยวกับ ที่ถ่ายเกี่ยวกับเครื่องอัดฟางครับพี่น้อง นี่ครับผมก็เพิ่งเคยสัมผัสครับ ที่เห็นเห็นนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายเนาะแล้วก็ไม่ได้ลงไปดู แต่อันนี้ลงมาดูครับ เอช บี หนึ่งสามห้าครับผม อ่าตัดอีกแล้วครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งก้อน เออ ดีดีดี <laughs> โอ้ เห็นก้อนหนึ่งนี่ ขายกันในเฟซนี่ก็หลายตังค์อยู่นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะอัดให้เขามาเก็บเองหรือว่าเราจะเก็บ ให้ด้วยหรือว่าเราจะเก็บแล้วก็ เอาไว้ขายครับ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าของแกนี่มีหกล้อด้วยครับ ไปดูใกล้ๆครับนี่ครับตัดอีกแล้วครับ อ่าเห็นไหมเชือก เออถึงรอบตัดถึงรอบตัด ดูครับดูตัดดูตัด อ่าช่วงนี้ไม่มีฟางครับ อ่าตัดครับ ตรงนี้นี่จะเป็น นะครับเป็นเหล็กแท่ง เกี่ยวฟางเข้าไปในตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็น เครื่องดันเข้าไปหา ตรงนั้นทำระบบไฮดรอลิกอัดครับผม โอ้ล้อนี่น่ารักดีครับล้อ <laughs> โชเฟอร์นี่ ทำงานกับแกนี่มาหลายปีแล้วนะครับที่ผมเห็นมานี่ โชเฟอร์นี่ก็เพื่อนกับผมนี่แหละครับ อายุเท่ากันเลย นะครับตัดนะครับเสียงอย่างนี้ตัด แล้วก็จะมีอีกเจ้าหนึ่งอัด อันนั้นน่าจะเป็นแมสซี่ครับสีแดง เห็นมันผ่านอยู่เนาะ
นี่มันแน่ในเกียร์สองเลยเนี่ย
เออ
เอาเพียงนี่เกียร์เกียร์สองทางเลยเหรอ
โชเฟอร์บอกว่าฟางหนาใช้ได้เลย
แน่แห้งไปรอดขาดแบบนี้
ดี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  อัดได้เยอะ โอ้ปิ้งหนึ่งนี่หลายๆก้อนนะครับ ปิ้งนี่มีแต่ปิ้งใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่ครับฟางประมาณนี้ ก้อนพอดีครับราคาน่าจะประมาณยี่สิบกว่าบาท นี่ครับ ตรงนี้นาครับนี่ ส่วนคูโบต้าคันนี้นี่ไม่ได้รับจ้างไถนานะครับ ช่วงฤดูทำนานี่เขาก็ ไถแต่นาตัวเองนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าช่วงไอ้ทุกวันนี้ <laughs> รถไถแถวบ้านผมเยอะครับ นี่ครับแถวนี้ฟางหนานะครับนี่ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ กับเจ้าคูโบต้าครับผมเครื่องอัดฟาง เอช ดี เอช บี หนึ่งสามห้าครับ คู่ใจกับคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปดครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ครับตัดครับ วิ่งเร็วไม่ค่อยได้ อ๋อ